รุ้งลาวัลย์ศรีปฏิมากูรเป็นชื่อนามสกุลจริง บางข้อมูลบอกว่าเธอมีชื่อเล่นว่าพึง ซึ่งมาจากคำว่ารำพึง และระบุต่อไปว่าเธอเกิดที่นครสวรรค์ ก่อนมาเติบโตที่กรุงเทพมหานคร เป็นลูกสาวคุณพ่อจีนกับคุณแม่ชาวเชียงใหม่ แต่ข้อมูลจากหอภาพยนตร์บอกว่า เธอเป็นสาวมอญเกิดที่ตำบลปากลัดอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ มีส่วนสูง 163 เซนติเมตร ไม่ว่าข้อมูลจะระบุว่าเธอเกิดที่ไหน แต่ที่ถูกต้องที่สุดก็คือ เธอมีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันถึง 15 คน และเธอเป็นพี่คนโตที่ต้องทำงานตั้งแต่เด็ก หลังจากจบชั้นมศ.3 จากโรงเรียนรุจิเสรีวิทยา ด้วยการเป็นสาวงามเดินสาย ประกวดล่ารางวัล เพื่อนำเงินมาดูแลครอบครัว หลังเรียนจบชั้นมศ.3 ได้ไปเรียนต่อที่โรงเรียนเสริมสวยแอนนา ของอาจารย์อรุณีสามโกเศศก่อนกระโดดไปประกวดนางงาม และได้เข้าวงการมาเล่นหนังเรื่องแรก รอยมนทิน ปี 2515 เป็นหนังแนวดราม่าเกี่ยวกับผู้หญิงขายบริการ สาว 17 ปี 2515 เป็นหนังเรื่องที่สองของรุ้งลาวัลย์ หนังจากค่ายนครพิงค์ภาพยนตร์ของชอพิริยะฟิล์ม เล่นประกบกับสมบัติเมธานี และวันดีศรีตรัง นางเอกผู้อาภัพ ชนะคราประยูรกำกับเต็มตัวเป็นเรื่องแรก หลังจากช่วยพ่อก็คือสนานคราประยูรชิมลางกำกับเรื่องขนองกรุงมาแล้วในปี 2516 บนใบปิดหนัง เรื่องสาว 17 รุ้งลาวัลย์สร้างความฮือฮาด้วยการโชว์แผ่นหลังขาวผ่อง เธอเล่นเป็นสาวนักเรียนใจแตกไม่สนใจการเรียน ใส่ชุดว่ายน้ำหวือหวา เรื่องนี้พอถ่ายทำเสร็จ วันดีศรีตรังที่เล่นเป็นนางเอกของเรื่องก็เสียชีวิต ผลพวงจากหนังเรื่องสาว 17 ทำให้มีงานโฆษณาทั้งภาพนิ่ง และภาพยนตร์โฆษณาหลั่งไหลเข้ามาหาเธอไม่ขาด ทั้งโฆษณาผงซักฟอกบริส แฟบ ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าโตชิบ้า ฟิลิป ชาร์ป คอร์ปอเรชั่น เธอเคยเล่นหนังบู๊อยู่ไม่กี่เรื่อง เช่นเรื่องปล้นครั้งสุดท้าย ปี 2518 หนังสร้างเรื่องแรกในชีวิตของคมอัคเดช เธอเล่นร้ายเต็มตัวอยู่เรื่องเดียว นั่นก็คือเรื่องไฟรัก ปี 2518 เล่นเป็นน้องสาวตัวร้ายขี้อิจฉาของนางเอกอรัญญานามวงศ์มีสมบัติเมธานีเป็นพระเอก รุ้งลาวัลย์เป็นคนเสียงดีร้องเพลงเพราะในเรื่องสาวแรงสูงปี 2518 เธอเล่นเป็นนักร้อง ชื่อสิริอนงค์ประกบกับพระเอกสูงชะลูด กรุงศรีวิไล จะเห็นได้ว่าปี 2518 รุ้งลาวัลย์มีหนังเข้าฉายถึง 11 เรื่อง คันผี จำเลยสวาทปล้นครั้งสุดท้าย พยอมไพร ไฟรัก มัน รางวัลชีวิต วิญญาณโลกี วิวาเงินผ่อน สาวสะบึม และสาวแรงสูง ปี 2517 ถึง 2559 จึงถือเป็นยุคทองของเธอ เรื่องไหนเรื่องนั้นต้องมีเธอร่วมแสดงด้วย ขณะนั้นเธอมีอายุราว 24-26 ปีเท่านั้น พอหนังทำเงิน นักแสดงก็แจ้งเกิด หนังขาดทุน นักแสดงก็ถูกลืม นี่คือสัจธรรมของวงการ โชคดีที่หนังแทบทุกเรื่องที่เธอเล่น เป็นหนังทำเงิน อย่างเรื่องวิญญาณโลกี ปี 2518 ของรังสีทัศนพยัคฆ์ เธอเล่นเป็นผีกระสือ ออกอาละวาดกินตับผู้ชายทั้งหมู่บ้าน เรื่องนี้ถ่ายทำที่พระราม 2 ซึ่งสมัยนั้นยังเป็นที่เปลี่ยวร้างรกเรื้อเครือหนา บรรยากาศน่ากลัวมาก ถือเป็นหนังทำเงินอีกเรื่องที่เธอเล่น รับเล่นมาหลายบทบาท ทั้งเซ็กซี่ ผีตัวอิจฉา แต่ที่เธอชอบมากที่สุดคือบทดราม่า น้ำตาทะลัก ชีวิตรันทด โดยเธอให้เหตุผลว่ามันตรงกับชีวิตของเธอดี เล่นได้อินกว่าบทอื่น เป็นสาวงามต้องไม่เกี่ยงเวที เป็นนักแสดงต้องไม่เกี่ยงบท ได้บทไหนมาก็ต้องถอดวิญญาณเล่นไปทุกบทบาท โดยเฉพาะบทบาทของความเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือซิงเกิลมัม พลอยชมพูศรีปฏิมากูล หรือน้องพลอย เกิดปี 2527 ลูกสาวคนเดียวของรุ้งลาวัลย์ศรีปฏิมากูล ปี 2526 รุ้งลาวัลย์ออกจากวงการ เพื่อแต่งงานกับชายคนรัก และสุดทางรัก เมื่อลูกสาวของเธออายุได้เพียง 2 ขวบเท่านั้น เธอต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างสมบูรณ์แบบนับตั้งแต่วินาทีนั้น หลังจากแต่งงานและหย่าร้าง งานแสดงของเธอก็ลดน้อยลง และในที่สุดก็แทบไม่มีเลย แต่ชีวิตต้องดำเนินต่อไปด้วยเรี่ยวแรงแข้งขาของตัวเอง ปี 2554 เป็นปีมหาวินาศน้ำท่วมใหญ่ รุ้งลาวัลย์ต้องให้ลูกสาวไปอยู่กับญาติที่ชลบุรี เพื่อตัวเองต้องเผชิญหน้ากับหายนะครั้งใหญ่ในชีวิต บ้านทั้งหลัง รถ และอื่นๆ ในชีวิต จมหายไปพร้อมกับอุทกภัย แต่ชีวิตเธอยังอยู่ ลมหายใจยังไม่สิ้น พอน้ำลด เธอก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง น้องพลอยชมพูลูกสาว เรียนจบคณะศิลปะการแสดง จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต กลายเป็นกำลังสำคัญของบริษัทบัวปฏิมา ที่แม่ของเธอเป็นเจ้าของ เป็นบริษัทธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิว และช่วยแม่ดูแลเรื่องรายการออเดอร์ขนม ที่เธอภูมิใจในฝีมือการทำขนมของแม่มาก รุ้งลาวัลย์กล่าวว่า คิดบวกเข้าไว้ อย่าคิดเยอะ กินให้อิ่ม นอนให้หลับ ใจเย็นๆ และปลงให้ตก อะไรจะเกิดก็ให้เกิด อย่าเครียด เลี้ยงลูกคนเดียวต้องอดทน ใช้ความอดทนสูง เราอยู่ด้วยความจริงเป็นสิ่งสำคัญ คืออย่าฝืนโชคชะตา และอย่าฝืนดวง อะไรจะเกิดก็ให้เกิด แต่เราต้องเอาตัวเองให้รอด และเลี้ยงดูลูกให้ดีที่สุด ใช้ชีวิตอย่างสมถะเรียบง่าย เพราะเธอเป็นยิ่งกว่าแม่เลี้ยงเดี่ยว รุ้งลาวัลย์ศรีปฏิมากูร ชีวิตจึงงดงามเช่นนี้ ขอให้มีความสุขมากมายครับ